สวัสดีครับ ผมบ่าวนิพล คำตากล้าครับ มื้อนี้เดินทางไกลจักหน่อยครับ จากสกลนครมาสารคามครับมื้อนี้กำลัง เดินทางลงพื้นที่จริง <laughs> ลงไปเฮ็ดหยังติ ลงไปหยังน้อมากับคนขับรถนี่ครับคนขับรถ
สวัสดีครับ คนขับรถ
กับนายห่างเขาครับ
<laughs> มา
พี่ไนท์ชวการครับ
สวัสดีครับนะครับมาเบิ่งกันคนป่วยเพิ่นใส่
ครับ ครับ
ตำรับไพรหลวงนะครับเอ้ยดูใส่กำลังใกล้ที่ฮอดแล้วแหละครับตอนนี้แต่ว่า
ครับ ตอนนี้เขาลงพื้นที่จริงเพื่อ
ครับ
ไปหาเฒ่าพ่อ เพิ่นใส่สมุนไพร ตำรับไพรหลวง เพิ่นว่าอู้ใส่ดีตัวลูก ใส่ดีบานี้พ่อรู้สึกว่า แข็งแห้งขึ้น อยู่ดีมีแห้งว่าสั่น ก็เลยว่าห่วย สารคามกับชัยภูมิบ่ไกลกันปานใดปะเฮา มื้อนี้เฮาไปหาพ่อลงพื้นที่จริง ถามเยี่ยมยามถามข่าวมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้อง มาชมบรรยากาศอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอคอนสารบ้านหนองหญ้าขาวครับ
คอนสวรรค์ครับ
คอนสวรรค์นะครับเนาะ
คอนสวรรค์ชัยภูมิครับ
คอนสวรรค์ บ้านหนองหญ้าขาว บ้านหนองแดงครับ บ้านหนองแดง หนองหญ้าขาว จังหวัดชัยภูมิครับ มาเที่ยวชัยภูมิ พาพี่น้องมา ในนามของเซิ้งทีวี108ครับมื้อนี้บ่าวนิพนธ์มาเฮ็ดงานจักหน้อยครับ เพราะว่า เฮ็ดตะหั่ง หั่งกันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ต้องเฮ็ดงานครับ เพื่อจะหาเงิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงชีพครับ มื้อนี้ก็ จะลงมาติดตามผู้ใช้ สมุนไพรตำรับไพรหลวงครับ อีพอเพิ่นใส่ถือตัวเพิ่นว่า แต่กี้นี่ไปย่างเลี้ยงงัว บ่ค่อยคล่อง เพราะว่าผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าเลี้ยงงัวครับ มันได้ย่างเคียนงัวตัวพี่น้อง เอางัวไปกินน้ำย่าง เอางัวไปกินหญ้ากินน้ำเคียนงัว เจ็บ นั่นเจ็บนี่ตัวก็ลอง สั่งสมุนไพรตัวนี้แล้วมากิน ซึ่งเป็น ของไอ้ไส้ที่ผมฮักที่พี่น้องติดตามผมจะรู้จักพี่นายชวการครับ เซิ้ง108 TV ครับ บัดนี้ก็เลยเพิ่นว่าห้วยไส้ถือตัวลูกว่าซั่น พอรู้สึกว่าห้วยพางัวไปกินน้ำไปเคียนงัวก็ไข่แน่ว่าซั่น ก็เลยว่าห้วยขี่รถมาหาเพิ่นตัวมาเยี่ยมยามถามข่าวมาเล่นนำเพิ่นตัว
นี่บ่บ้านหนองแดงนี่ด้วยเห็นเนาะบ้านหนองแดง นี่
อาจังสิพาพี่น้องชมบรรยากาศครับ
เลยจังไดหงทองสำรองหงทองไหมครับ
โอ้เดี๋ยวถามข่าว พ่อใหญ่สำรองเพิ่นเลี้ยงงัวผมก็บ่มีข้อมูลเพิ่นดอกครับ
เลี้ยงวัวไหมครับ
อันเดียวกันนะทีนี้ธนาคารอยู่มึงเนี่ยธนาคารเนี่ยหยิบเลยหยิบเลยเออ ธนาคารธนาคารเออ
ครับ
ค่อนข้างค่อนข้าง
โอเคครับ
เดี๋ยว
22% ครับเสีย
เดี๋ยวนะเพิ่นถามอยู่ครับ
22%
ขนาดนี้
22% 25% นั่นละ
อ๋อครับผม
ครับ
<laughs>
ถือว่าครับพ่อ
เดี๋ยว
อัน
ไม่ใช่สำรองกัน
สำรองนับสำรองหงทองไหมครับ
หงท้องไงอันนี้เด้เนาะ
หงเงินหงทอง
นาเราจังพุ่นนี้เนาะ นาเราไปทำพุ่นทั้งหมู่แปดพุ่นเด้เนาะ
หงตระกูลหงตระกูลหงหงชัยภูมิอ่ะ
ไปพูดแล้วก็ไปเลย
เลี้ยวซ้ายซ้ายแล้วก็ซ้าย
โอ้
บ่แม่นนาเราอยู่พุ่นดิแม่นาเราอยู่พุ่นเด้ไปทาง
ไปเลย นั่นละ
ครับ
ต้องพุ่นเด้
ไอ้
เอา
อันนี้ถามทางเพราะว่า
พ่อใหญ่สำรองเนี่ยอันเขาก็อันนี่ไงว่ามันเดือด
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเลี้ยง
เพิ่นเลี้ยงงัวไหมครับ
ว่าอยู่เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงว่าอยู่เพิ่นว่าที่
เพิ่นเลี้ยงงัวพร้อม
กันหนาคนไปอยู่นั่นว่าจะไปเป็นน้องอย่างขาวเนื้อ
พวกเอิ้น
เอาเถอะ
แม่ครับเพิ่นว่าทางไปหนองหญ้าขาวระวังหนองหญ้าขาว
โอ้แม่นลักษณะ
ครับ
ครับครับไปทางนี้เจ้าที่นี่เจ้าไปทางนี้เจ้าที่นี่เจ้าพ่อศาลากลางโรงเรียนครับเจ้าเลี้ยวไปเลี้ยวซ้ายนะครับเด้อ
ครับ
ครับ
เลี้ยวซ้ายไปทางกัน โรงเรียนแล้วครับแล้วก็ตรงไปตรง
ครับ
โอ
ไป
้
เจาไปถาม
ตระกูลหง้เสียตระกูลหง
ที่นี่เจ้าไป
ครับ
ขึ้นชื่อด้วยหง
พ่อเสียงน้ำเนี่ยเจ้าถามเลยนะครับเด้อ
โอ้ไปทางโรงเรียนเนาะครับเนาะเลี้ยวซ้ายไปซ้ายไปเนาะ
หงอะไรก็ช่างหงหมดนะ
ครับครับ
ใช่ไปยังเดียวรถ
ตระกูลหง
เยี่ยมซาแล้วพี่บ้าพี่บ้า
อ๋อครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่บ้าอยู่ซาแล้ว
ครับขอบคุณหลายๆครับว่าเป็นหยังครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
แสดงว่ามันเป็น
ครับ
เชื่อมต่อ
เออ
นี่ครับนี่เฮาบ่รู้อีหลีครับพอเฮาบ่รู้พื้นที่ของคุณพ่อเพิ่นอยู่แต่ว่า คุณพ่อเพิ่นใส่สมุนไพรแล้ว เพิ่นดี เฮาก็เลยต้องนำมานำตามหาเพิ่นเนาะบ่าวอีเนาะ
แม่นแม่นแม่นต่างมาทำข้าวทำข้าวพี่น้องครับแม่นครับ
มาเยี่ยมพี่น้องมาถาม
แม่น
มัน
ข่าวถามข้าวพี่น้องว่า
แม่นแท้บ่นะครับอยากไป
ครับ
แม่นแท้บ่เนาะ
ถามเลย
เขาขายผลิตภัณฑ์แล้วบ่แม่นว่าเขาสิปล่อยถิ่มปล่อยปละละเลยครับเขาก็ต้องมาถามข่าวถามข่าวเพิ่นเบิ่งนำนะครับ
แม่น
มาเยี่ยมยามถามข่าวติดตามถามข่าว
แล้วเฮาก็บ่ฮู้พิกัดเฮาก็เลยต้องรู้แต่ว่าเพิ่นอยู่บ้านหนองแดงหนองหญ้าขาว ก็ถาม พี่น้องเฮามานำทางครับ
สารากันบ่เรียนว่าซั่นเพิ่นว่า
ตรงไปครับตั้งแต่เป็นเลี้ยวซ้าย
สารากันบ่เรียนเลี้ยวซ้าย
ไปฮอดเถียงนา
แล้วก็ถามอีก
ฮอดโรงเรียนเพิ่นว่าฮอดโรงเรียนเลี้ยวซ้ายไป
เลี้ยวซ้ายเออนี่แหละครับ
เอาจังสิ ถามข่าวไปเรื่อยๆครับมื้อนี้
รถลัด นี่
นี่เลยมันหนองแดง
ศาลาเลี้ยวซ้าย
สายแม่นบ่ตรงพุ่นละมั้งข้างโรงเรียนพุ่นบ่
ตรงไปพุ่นบอกเพราะว่าบ้านหนองหยาขาว
ไปทางพี่ล่ะอาจจะไปทางพี่
เอา
ถามอีกแค่ว่า
สิแม่นอยู่หรอกครับนี่ไปทางหนองหญ้าขาวอยู่หรอกครับนี่ เพราะว่ามันจะโค้งไปบ้านเก่าเฮาที่เฮาผ่านมาครับ ไปเจอเถียงนาน่ะถามเพิ่นมาสั่น มื้อนี้ก็ต่าง มาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วก็มา ออกมาจาก สวนจักหน่อยครับมาชม บรรยากาศข้างนอกแน่พี่น้องน้องปินกับน้องที่เอาก็อยู่ สำนักงานครับอยู่บริษัทเซิงครับ ตอนนี้ ออกกันมา3 คน เพื่อจะมาหาคุณพ่อเพิ่น คุณพ่อเพิ่นสุขภาพดีขึ้น ก็เลย มาถามมาหาเพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่น ดีใจนะเพิ่นมาดีใจนะเพิ่นพร้อมตัวเนาะว่าเอเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ผู้เฒ่าแข็งแรงเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ตอนนี้ก็นำหาอยู่ครับว่าหน้าเพิ่นอยู่ไส
ได้สุขภาพเพิ่นก็สิได้มีเหียมีแฮงในการ
พี่น้องอาจจะ
เฮ็ดการเฮ็ดงาน
พี่น้อง
ต่อ
ที่เพิ่นรับชมใหม่หรือเพิ่นเพิ่งเขามาติดตามบ่าวนิพนธ์ก็อาจจะยังบ่รู้ กับพี่น้องสามารถ เบิ่งช่องทีวี PSI นี่108เซิ้งทีวีพี่น้องก็สิเบิ่งหมอลำอยู่หั่นเนี่ยคอกงัวน่าสิแม่น
พอสิยืน
มีหมอลำ ตีหมอลำเด่นพุ่นบ่เฮ้ยคุณพ่อพุ่นนะ
บ่เป็นบ่
บ่แม่นดอกติ
เราบอกว่าสิมากินอยู่ข้างทางเด้อซั่นว่า
ครับ อ้าวเดี๋ยวยังถามมันยัง
โอ้หัวงามตัวเนี่ย
หมอลำดังนะครับ หมอลำดังหมอลำ
แม่นครับ
ม่วนๆอยู่หั่นบ่ว่าสิเป็น ธีรวัฒน์เนาะพอเอเนาะ
แม่นธีรวัฒน์เวรุวัน
บ่ว่าสิเป็น
หอมจันทร์ดาวดวงเด่น
หอมจันทร์ดาวดวงเด่นโอ้หลายท่านหลายคนอาจารย์สังวาน น้อย
ครับโชคชัยน้อย
ดาวเหนือ
มาอยู่ดีนะกระจาย
โอ้มายุรีดาวกระจายหลายท่านหลายคนครับ
จันไพบูลย์เสียงทอง
อาจารย์ไพบูลย์เสียงทองสิ
พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นโอ้หลายตัวให้พี่น้องติดตามเปิดให้ผู้เฒ่าอยู่บ้านเบิ่งก็ได้ครับ ให้ผู้เฒ่าอยู่บ้านเวลาเพิ่นเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆหรือว่าเพิ่น
ญาติแม่นหนีเด้อบางอีว่า
อยากฟังลำก็ให้
เห็นบ่
เปิด
แม่นบ่
เซิ้ง108 TV แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ ก็เป็นสมุนไพรที่ สำหรับให้หลวงครับสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้ที่มีปัญหาทั้งด้านสุขภาพ เพราะว่าสิเป็นเจ็บแข้งเจ็บขาเก้ารูมาต่อยหรืออิหยังก็ยาครับ ที่เกี่ยวกับสุขภาพเฮาเนี่ย ลองไปใส่ เบิ่งแล้วก็คันดีแล้วก็บอกต่อบ่าวนิพนธ์เด้อสิไปเยี่ยมไปยามคือมื้อนี้ล่ะครับว่านำมาเยี่ยมมายาม คุณพ่อเพิ่นเนาะ บ่แม่นมันเข้ามาซอกแซกเลยเดี๋ยวเฮาสิงงเลยนี่
อืม
มันเข้ามาสิ
เนาะ
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
บ่แม่นเพิ่นบ่คือคอกงัวอีกโอ้ยคือมีแต่คอกงัวเด้อฮะ
บอกว่าพ่อสิมายืนอยู่นำทางขาเด้อว่าซั่นว่า
เอาตอนนี้เฮานำหา คุณพ่อเพิ่นอยู่
ขอทานด้วยกันเนาะ ได้ถือว่าได้เป็นกันมาลงพื้นที่จริงๆเนาะ
มาลงพื้นที่จริงๆเนาะ
ได้มาเรียนรู้จริงๆ
นี่บ่เฮ้ย
ถามด้วยบ่ถามด้วยบ่
นี่บ่เอาเดี๋ยวถามจังหน่อย
แม่ครับ
แม่ครับสวัสดีครับ
แม่ครับหน้าไปพ่อสำรองอยู่ไสน้อ อ๋อใกล้สิฮอดแล้วติแม่
โอ้ครับ
อ๋อ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับ บ่าวนิพนธ์จับกล้องมือหนึ่งนะครับเด้อ ก็เลยยกมือหวัดดีแม่เพิ่นบ่สุภาพปานใด <laughs> สิฮอดแล้วล่ะ
ขามคูขามไง
โอ้แถวนี้เพิ่น
อยู่ถึงภูบ่ภูบ่หนีไปไหน
เลี้ยงงัวตัวเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ภูบ่ภูทั้งภูทั้งหยังไปบ่
โอ้แถวนี้เพิ่นเฮ็ดการเกษตรอันนี้ก็เป็นเป็ดตัวครับนี่เป็ดไล่ทุ่ง
กดถามแน่แล้วว่ะ
นี่
เลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง
นี่
โอ้
นี่บอกกูขามในกูขามนี่
งัวควายหลายตัวนี่
คนนี้กูขามเย็น
โอ้เป็นเหตุการณ์เกษตรเนาะ
อันนี้กูขามเย็น
ทางมาหน้าเพิ่นคือ
เขาทางครับ
พัฒนาดีแท้ทางนี่ไหม
<laughs> อันนี้ทางน้าด้วยที่ผมเป็นทางอย่างนี้
ทางมาหน้าลาดคอนกรีตทางเข้าสวนผมติดทางไงก็ยังโอ้อบตเอ้ยไปเฮ็ดให้ได้เด้อนี่
โอ้ ผู้ดังงัวน่ะอันนี้ทางกูขามเย็น
ป๊า ด
นี่ตัวผ่านไง
โอ้แสดงว่ามีทางลัดมานี่เนาะพี่นายเนาะ
แม่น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 
ลัดมาหากัน
โอ้กูขามเย็นจากร้อยปีแล้วพวกนี้
นี่เป็นทางรอหน้าเนาะ ทางรอมันน้ำหน้าไหม
เขาทาได้เนาะได้ออกมา
ขามใหญ่ โอ้ซุ่มบรรยากาศหมดนะ โอ้เพิ่นเลี้ยง
บรรยากาศ
โอ้นะมีผู้บ่ครับอันนั้นเป็นผู้อย่างครับพี่นายครับ
จะเป็นผู้แถวเส้นไอ้แก้งข้อไหมครับ
อ๋อผู้
มาได้
ตอนนี้ติดกับอำเภอแก่งคอ
มาได้มา
ของชัยภูมิ
มาหนทางเดี๋ยว
โอ้ทางกระเจ้าเนี่ยสวรรค์ตาทางเนี่ยละ
ใช่ป่ะ
อบตบ้านผมนี่ไปเฮ็ดทางแบบนี้ให้เขาสวนนะครับเนี่ย
เอาท่าไป ทางไปหน้าได้หนีมาไม่ทางไปอันนั้นนี่นี่
ทางมาหน้ากระเจ้าคือคักแต่สนอก
ตอนนี้เราไปที่เป็นของคุณพ่อใส่เนาะ
เขาหาได้พี่เนี่ยพี่เนี่ยพี่เขาหาได้
ถามไง
คุณว่าของงัวเพิ่นน่ะคิดไปอีกเอ๊ะ มีของงัวอีกด้วย
ถามโอ้เป็นไปอยู่ละ
เออเขาทาเขาทา
ครับ
ความสุขของที่สุดแล้วเนี่ย
เราไปยุ่งสิบ่า
อืม
โอ้นี่เด่นี่เด่นี่เด่
ไปแล้ว ถอยไหมถอยไหมไอ้บ้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเรื่อยแล้ว
นี่ลงก่อนเลย
ไอ้คือว่าอยู่หนองยาเขา
เอามาทาง
มันมาทางนี้เหรอพ่อ
สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับโอั้อันอ้อมไม่พี่
สวัสดีคร บ
ไม่เสร็จนึง
ไม่อีกเส้นหนึ่งครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ฮะ
ไม่อีกเส้นหนึ่งอันบ่ฮู้จักทางไหมพ่อไหม
เพียมาทางหลังเนี่ย
เอที่เขาขวามือได้ป่ะเอ
ไปพุ่นเดียว
แม่นครับอ้อมเขาได้บ้านพุ่น
ได้ได้ถอยก็ได้ เอาคราวนี้ได้นะพ่อเนาะ สีหัว
เอากลางเดินบ่กลางห่มพุ่นเนาะ
ครับเดี๋ยวเสียหัวรถสู้คนนี้
เอาเดี๋ยวผมสิ
มาพี่มา
ลงแล้วกันพาพี่น้องชม
โอ้มันเป็นหัวงาม
บรรยากาศเบิ่งงัว คุณพ่อเพิ่นปาดงัวงาม นี่ครับเซิ้ง108 TV เฮา วันนี้มาเฮ็ดงานตัวพี่น้องทำหน้าที่ทำงานครับ โอ้งัวไหม มีแต่งัวงามตัวนี้พ่อ
ไม่ได้อยู่บ้านน้ำเพิ่นจะแค่ดอก
โอ้
เลี้ยงงัวอยู่จังซี่ละ
โอ้ยเฝ้าเงินล้านเนาะพ่อเนาะผมก็บ่อยู่แล้วเป็นผมกะ <laughs> ผมก็สิอยู่ทงเวลาเฝ้าเงินล้านเนาะ
ครับ
อยู่ทงก็เป็นหยังเฝ้าเงินล้านพุ่นน่ะป้าดสวรรค์งัวงามเพิ่น
ครับครับครับ บ่งามปานใดดอกค่อยเลี้ยงเรียน
โอ้ มีแต่อัน
ไปกินน้ำเย็นห่มบ่ไปห่มบ่เดี๋ยว
ครับไปโฮมพุ่นก็ได้พ่อไปโฮมพุ่นก็ได้
มีแนวคุยกันด่วนเถอะบ่
มีแนวคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบอีพ่อนี่แหล้วมาเยี่ยมมายามลูกห้ลานมาเยี่ยมมายามกัน
โอ ยหาสุขสุขเย็นกันอยู่ที่ละลูกเอ้ย
เนาะ
หาอยู่หากินซ้ำนี่ละ
โอ้ เลี้ยงงัวก็ ยังแข็งแรงเนาะปีนี้เท่าไหร่แล้วพ่อปีนี้
ปีนี้มันเท่าไหร่ล่ะเฮีย บ่แม่น 66หรือ67เหรอ
ปาดงัวไหม มีแต่บักหูยาวอย่างเดียวเลยตัวนี้
ปี6
โอ้60กว่าแล้วเนาะครับเนาะ
พศ49496
โอ้ครับ คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ครับ
โอ้พากันมาสวีทอยู่ทงพี่ตัวนี่
โอ้ยมันบ่ได้อยู่บ้านมันก็ความทุกข์ความจนนี่ละ
ว่า โอ้เฝ้าเงินล้านเนาะแม่เนาะ
จนเลย
เฝ้าเงินล้านมาอยู่ทงพี่แล้วสำบาย
บ่เอาติดมาจากโชติยา
อย่าบ่พ่อขายไม่ได้พ่อตัวนี้
ยาผลิตบ่ทันไหมครับ
แม่มันน่ะ
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นใส่หลายเพิ่นถือกไหมเพราะ
โอ้ ว่าจะสร้างเป็น เงื่อนไขแบบใดเหรอ
โอ้
เงื่อนไขแบบใดว่าสิเป็นผู้นั่นก็ถามกันไปแล้ว
โอ้พ่อสิเป็นผู้ กินถือกสิขายเองเลยป่ะนี่เป็นตัวแทนเลย
คิดว่า
โอ้สุดยอดเลยคุณพ่อป่ะนี่ โอ้ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
คิดว่าสิเป็น ให้ลูกสาวไปจำหน่ายให้นะ
โอ้ครับครับ
มันชุดเท่าไหร่ป่ะเนี่ย
เอา
เอา
ส่วนราคานี่เดี๋ยวจัง
ราคาแบบใดว่า
สิเว้าสู่พ่อฟังตอนนี้
เอาเว่ากลางเดือนนี่ละ
ครับกลางเดินตอนนี้ ถามข้าวอีพอซะก่อนเดี๋ยวจังลูกหลานจังสีนั่งเว้านำดอก
เออ เออ
อันนี้เป็นการมาเยี่ยมมายามถามข่าว
เออ อ่า
โอ้บรรยากาศดีเนาะพ่ออันนี้เป็นหน้าพ่อเพิ่นเลยบ่
ครับ
ป้าบักขามนี่ก็แม่น
แมน
นี่ เบื้องน้ำ
บักขามนี่บักขามยักษ์แม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้
สุดยอดเลยเบื้องน้ำด้วย
โอ้
ถ้ามักตกปลาแล้วพอแล้ว
อันนี้สวนพ่อเพิ่นเลยบ่ครับนี่
ครับครับ
เบื้องน้ำครับ
แม่นบักทีบอันนี้
แมนไปฮอดพุละฮอดต้นขามใหญ่
ปาดมีงัวงามเป็นล้านนี่ว่าพ่อขี้ดินกระหลายป่ะนี่
คืออะไรมิสตาให้น้ำพ่อม
พ่อมีลูกสาวอยู่บ่
มีแล้วรวมกันไปแล้ว
บ่ครับ เว้าหยอกผู้เฒ่าครับเว้าหยอกผู้เฒ่าพ่อให้ผู้เฒ่ายิ้ม <laughs> ปาดพี่น้องพุ่นนะ โอ้ น้ำครับน้ำในอุดมสมบูรณ์นะครับนี่เหมาะสำหรับเฮ็ดการเกษตรนี่สะอ่อนบักขามใหญ่บักขามยักษ์ ขามยักษ์งัวก็มีนี่นะครับคือวิถีชีวิตคือความสุขของ
คุณตุ๊กบ่ครับ
ผู้เฒ่าบ้านเฮาชาวบ้าน
ตุกหรือตุ้มเหรอ
คุณตุ๊กครับ
ตุ๊ก
คุณหญิงบ่ครับ
บ่อัน
รับโทรศัพท์
ตุกลำซิ่งไหม
อ๋อ ตุ๊กน้ำสิ่งเลยนะ
นี่แหละครับ อัน
หรือคนละชื่อช่องเหรอ
อัน นี้เพิ่นเป็นเจ้าของยาเลยเด้ครับเจ้าของช่องทีวีและหางไง
เนาะ
นี่ครับ
มาเองเลยเด้ครับ
นี่เป็นเจ้าของยาเจ้าของช่อง
เนี่ยเจ้าของมาเองเลยครับ
คุณพ่อจังถามเพิ่นเพราะว่าผมกะ เป็นลูกน้องเพิ่นครับ
ลูกน้องเลยครับเนี่ยครับ
ให้คำตอบพ่อว่าได้
ครับ
เดี๋ยวต่อไหมล่ะเขาย่างไปสำรวจ
นี่ เอ
เอากล้องเขา
ฮู้ว่าคุณพ่อว่าจังได
มาเลยครับ
เพิ่นบอกว่า อันยานี่มันขายจังไดเพื่อพ่อสิไปขายมาซั่น
จะเป็นตัวแทน
ครับ
สิเป็นตัวแทนเลยได้ป่ะนี่จากไส้แล้วดีบ่แม่นธรรมดาเด้
มันเป็นไงพ่อ ใส่แล้วมันเป็นไงพ่อปั่นฟังนะครับ
คืออย่างที่ ลูกมันไปส่งของตาม เขตอำเภอเมือง
ครับ
แล้ววันนี้พ่อก็ที่เป็นตัว เอายามาไว้จุดนี้ก็ให้ลูก
โอ้
ว่ายังไงคือพ่อกินแล้วมันถือกับสุขภาพพ่อสันบอกก็เลยอยากปั่นพี่ปั่นน้องได้กินได้ซิมน้ำอีก
ไป ไข่เติบ ซุ้มสั่งสองชุดนั่น
โอ้
เออ
เอามาสั่งพี่น้องเบิด
ครับพ่อ
อืม
วันนี้เดี๋ยวนี้ยังเม็ดเดียวนะอยู่บ้านนะ
ครับ
ครับ
มันขายดีไรมันกินขาดพ่อ เดี๋ยวจังมือสองมือนะพ่อเนาะเดี๋ยวทางบริษัทเพิ่นสิ
เออ
สั่งมาแล้วก็จังติดต่อหาพ่อแต่เพิ่นสิส่งมาคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
อันนี้ยาเขาขายดีพ่อ
โอ้บ่ธรรมดาตอนนี้
ครับ
อีพ่อเราเป็นพ่อค้าของแท้ เบิ่งเลี้ยงงัวงามยังบ่พ่อใส่ยาถึกสิมาเป็นตัวแทนเองเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด สมพ่อคิดถึงเพิ่นหลายแล้วแม่เนาะเอ้
ทุก
ครับ
ดอกทุกยังคิดละมาคิดดอก
ครับ โอ้ยผมอยากทุกข์คืออีพ่ออยู่
โอ้มันอยากทุกแบบนี้ละพ่อ
ผมอยากทุกข์คืออีพ่อเด้
ลำบากก็อยากลำบากอยู่แบบแม่ก็พ่อนี่แหละ
เออ อยากทุกข์คืออีพ่ออีแม่ได้ขี้ดินกะหลายพุ่นน่ะ
ทุก
เบิ่ง
เออสวนก็บักใหญ่นึง
อยู่หาบ่าวนิพนธ์คิดว่าไง
น้ำในก็บ่อึดบ่อยาก
เงิน4-5 แสนพอได้น่ะบ่าวนิพนธ์เบิ่งกันนะเงินเก็บอีพ่อ4-5 แสนพอได้น่ะ
แม่นแม่นแม่นยังว่าอยากทุกข์คือเพิ่นอยู่ อยากทุกข์คือเพิ่นอยู่
เออ
นี่ครับความสุขสองเฒ่า
ทุกบ่ได้อยู่บ้านหรอกลูกเอ้ย
ความสุขสองเฒ่ามาเลี้ยงงัวสองเฒ่า
มันเลี้ยงงัวล่ะกะ มันล็อกปอกแป๊กถ่าอยู่ทีละเนาะ
ครับ
ครับ
คันท่านแม่นั่นไปหัวยางแล้ว
โอ้ลูกเต้ากันเป็นครอบเป็นครัวเบิดแล้วใหญ่เบิดแล้ว
แต่ย่างบ่เห็นอีพ่อนี่แหละครับที่มันมาแกล้งไว้
ลูกเต้าก็ใหญ่บ่ดละไอ้เนื้อไอ้น้อยไอ้ใหญ่นั่น
อืม ครับ
44
โอ้
ไอ้ ผู้หญิงนั่นก็ประมาณ40
ครับ นี่ความสุขเนาะพ่อเนาะ
ได้ลูกได้หลานเบิดแล้วอีพ่อ
ผมว่า ความสุขได้พ่อเนี่ย
ได้คนหลานไผหลานเคยไปแล้วก็มี
ลูกหลานก็ได้
ครับ
ลูกหลานก็ได้คนละตัว
สองเฒ่าอยู่กันสองคนเว้าอ้อมๆมันก็ย่างไปเคียนงัวย่ำแล้วก็อยู่กันสองคนพ่อได้
เดียวกัน ก็อยู่จังซี่ละ
รอเทศนะ
เว้านัวหัวม่วนกันอยู่เนาะพ่อ
รอเทศนะคืออะไร
โอ้รอแต่เฮ็ดหน้าเนาะ
ครับ
ป๊าดขี้ดินขี้ดอนผมสอนได้ขี้ดินนี่แหละพ่อนะ โอ้อยากทุกข์คืออีพ่อเด้อยากได้กี่ทุกข์คือเพิ่นเนาะ
โอ้ก็ได้ชี้สร้างไงบนเรือเนาะ
<laughs> ครับ
แม่อย่างนี้ยังนะ
เออ พูดนะ โอ้ยอย่าว่าแต่รถคันนี้ครับ อีพ่อกับอีแม่เนี่ยซื้อเขาได้ฮอตเครื่องบินแล้วผมว่าขี้ดินบ่ได้ <laughs>
ลำบาก
ฮะเว้านัวหัวมวน
อีพ่อว่าเขาที่สั่งไงบ่
ยามเท่าพ่อเท่าแม่มัน
สั่งไงก็เป็นหนี้คือเก่า
แม่นแม่นบ่คืออีพ่ออีแม่เด้นี่
เนาะ
ทุกข์ยังว่าอยากทุกข์คือเพิ่น
ทุกแมนครับ
อยากทุกข์คือเพิ่นเพราะว่าหยังติ
ลำบาก
เนี่ย นี่คือความทุกข์เพิ่นครับ
ครับ
เนี่ยนี่บ่มีครับ
อืม
ผมได้ขี่ช้างได้ขี่รถแต่ว่าได้ผ่อน เนี่ยทุกข์ บ่ได้ยากหยังน้ำมันครับมันหากินเองอันนี้กะบ่ได้ลำบากน้ำมันเพราะว่า
หัวรีบเขาก็สอนแล้วเนี่ย
โอ้ ลี่นี่
เออ
โอ้ย บ่แม่นลี่นี่ดอกอันนี้คือมาหาความสุขให้เจ้าของครับมาหาความสุขให้เจ้าของเบิ่งงัวเบิ่งควาย
เจ้าของ สถานี108เต
แม่นครับเจ้าของช่อง108เลยแล้วก็เป็นเจ้าของยาตัวนี้
ตั้งอยู่ไสบ่น่ะ
อยู่อำเภอเมืองมหาสารคามครับพ่อครับ
โอ้
ครับอยู่มหาสารคามครับ นี่ครับตอนนี้ พาพี่น้องชมบรรยากาศจักหน้อยครับจังสีพี่นายชวการกับทีมงานแล้วจะบันทึกเทปรายการ ไป ลงทีวีพร้อม
โอ้บ่
สิมาไทยอีพ่อกับอีเมียออกโทรทัศน์ได้นี่
บ่แม่บ่เข้าดอก
ห้วยเขาน้ำแน่แม่พ่อให้ลูกให้หลานเพิ่นเห็นโอ้พ่อพี่น้องเขาเบิ่งเหรอ สองตายายหันตัวหันเพิ่นไปเลี้ยงงัวตัวหันบ้าเพิ่นไปรีสวีทกันตัวหันพ่อให้ลูกให้หลานเพิ่นได้เบิ่งไหมเนาะ
บ่ออกดอกแม่บ่
โอ้ครับ อ่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณอีพ่ออีแม่เด้อเดี๋ยวจังสิบันทึกเทปตั้งโทรทัศน์พุ่นละอันนี้เป็นช่องของผมส่วนตัวดอกอันนี้ ขอบคุณอีพ่ออีแม่หลายเอามาฮอดหมองแล้วครับพี่น้องครับมาฮอดคุณพ่อเพิ่นแล้วนี่ละพาพี่น้องชมบรรยากาศมื้อนี้ จังสิอยู่นี่อีกหลายมื้อซอยงานอ้ายซ้ายครับพี่นายชวการละกะ จังสิไปทำบุญกับพระอาจารย์อยู่ยโสธร ละกะจังสิพาพี่น้องชมบรรยากาศขากลับ ได้โดนๆได้ออกมาจากสวนครับ มาเปิดโลกทัศน์จักน้อยอยู่แต่สวนเฮ็ดห้างละกะ ก็ถือโอกาสที่บ้านซองก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศด้านนอกครับ ฮอดหมองฮอดซองครับตามหาอีพ่อเพิ่นแล้ว กาไว้พบพ่อกันไม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ จังสิพาพี่น้องชมบรรยากาศ ในการเดินทางออกมาจากสวนของผมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ตากล้องเขา
สวัสดีครับ
ทีมงาน
<laughs> ฝากให้เด้อ108ครับ
108เซิ้งทีวีอ่ะ นี่เจ้าของช่องไม่เองมานี่ไม่ห่างไม่เอง108ครับ108ตอนนี้ กำลังเตรียมอุปกรณ์ถ่ายทำ
<laughs> เตรียมอุปกรณ์ครับ แมนครับกำลัง
เอาจังไปพี่น้องยังไปรับชมที่108ครับเซิ้ง 108 108เซิ้ง108
แมน อุปกรณ์หลายครับ
TV ครับ
แมนครับอุปกรณ์
เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะเป็นพิธีกรในการดำเนินรายการนี้จังพบพ้อกันที่ในช่อง108ครับสวัสดีครับ